กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิธิเทวาปูเชมิ
กาย วาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาโอเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง สีเฮสีแก้ววันทาแล้วให้สมพรสีสุทโธแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย ขอวันทายอวายญาสีปทุมมาโพพบารมีนบผู้จบงามบาดาลโกน ขอให้บนโซคำน้ำห้อยสุบาทยางเนื้อว่างสู่พระไตรแก้วเฮืองแล้วแน่ พร วอนอินทาคมไทยเทวาทุกหนแห่งมาแสดงศักดิ์ศรีฟ้านาคาเจ้าพระจาเริญ เส้นทั้งสองพระองค์เจ้าปัดเป้าให้เย็นสมคมแห่งวังนาคราชพระบาทไทยยินดี เสียงกองปีเสียบสองย่อยอมของสนันขันเข่งขึ้นกงฟ้าศรัทธาเจ้า ขอสุดโท ย ละนา สีสีเสือดวงมัน องค์นาชินีสีปฐมมา มาเยอขวัญเอ๋ยมาเยอขวัญเอ๋ยข้าขวัญเอ๋ยเบิกฟ้าโคสาสมามานย่อแพงขวัญแต่งกอมหอมกินกัวปะโลมอ่อน บเพ สอน สายแหนดึงโจ ง สองพระองค์ให้ทรงมั่นท่านสาให้อ้อมนานบาคานถึงฟางแก้ววิมันความบาดาล ว่ามา เด้อ กวานเนื้อโอ้ โอ้ โอ้ ย ละนา กำปนาโป่งเสสองสะบัดใส เนื้อผืนแผ่นไตร ทั่วดินทั่วแควนเมืองเมียนยุคำชะโนดบาดาลทรงงามตระการมีมานาคา ทรงพระมนยาด้วยพระบารมี ปู่ศรีสุทโธ ยาศรีปทุมมา องค์ปู่องค์ญานบวันทาวาย อ่อน อ่อนซ้อนดี อ่อนซ้อนบ่อนมวน ทรงพระสวนให้แส่สองหัวน้องน้ำบาดาล แดนวิมานนอแห่งนี้เสียสีวาใสซองคือจังท้องเนื้อเก่า มโนเจ้าพอพระองค์ ให้พอทงแผ่นแก้ว ภาษาโตมาทาจนละทาแว่นฟ้า งามทางเจ้าหง เฮือง
Ya
จอมเมืองเลื่อมน้ำคม หอมหอมในดอนดอนขอบวรบนเดชเท้าพุทโธเจ้า ได้ เพิ่งหอม โอ้ย ละนา
โอ้เสียสุดโทวิจิตเทลาปิงเช สาธุสาธุสาธุ พุทธยสเต เอตมะปัจเจเสวะ ลูกหลาน
ปู่หรือยาเนาะครับ
โอ้สีสุโธวิสุทธิเทวาปูเช
สาธุโอ้ปู่ศรีโทบอลล่ะครับมันนี้โอ
เมตัญ้จะจะมหาลาโภ
ครับ
ปิโยนาคะขันจะปริตัง
ครับ
โดนแล้วเด้อปู่บ่ได้คุยกับลูกกับหลาน ช่วงเข้าพรรษา ปู่บำเพ็ญเพียรภาวนา หลานสาย ไปหาปู่ หลายเดือนแล้วเด้อ ไปขอพรน้ำปู่
ครับ ครับผม
ก็กรรมเวรใด ที่ เขาสร้างกับลูก เขาจะได้รับวิบากกรรมของเขาดอก ก็ให้บุญกุศล ลูกสร้างคุณงามความดี ให้ เจริญรุ่งเรือง ปู่ขออวยพรให้
สาธุ
บ้าน เสนียดจังไรทุกสิ่งทุกอย่าง
เนี่ย
มื้อนี้ ลูกสาวนิมนต์ปู่มา ขอเปิดโชคเปิดลาภ ที่ผ่านมา องค์เจ้าปู่อือลือ เพิ่นให้โชคลาภลูกหลานมาตลอด เป็นบุญกุศลเหลืออังล้น ให้ลูกให้หลาน ได้ มีอัตมีเบีย ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ปู่ ขอบุญบารมีเจ้าปู่เจ้าย่า ทุกพระองค์ จงซอย ให้ลูกให้หลานได้มีอัตมีเบีย ร่วมสร้าง กองบุญบวชหลานหน่อยนำเด้อ มื้อนี้ปู่ศรีสุโธ ได้มาลงล่างลูกสาว บ่ได้ลงนานแล้ว มื้อนี้ลูกสาวมา ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ขอโชคขอลาภนำปู่แน่ เด้อปู่สิให้ลูกให้หลาน ให้ไปแล้วได้ไปสร้าง บุญบารมี นำเจ้าปู่อือลือเพิ่นเด้อ เด้อลูกเด้อ
สาธุครับ
ขอกระดาษ แน่
กระดาษ
กระดานไม้ปูมา
แผ่นใหญ่ๆลีแผ่นใหญ่
อันนี้มันหน่อยพอ
เจ้าป่าเจ้าเขาภูมิเจ้าที่เจ้าทาง องค์ปู่ศรีสุโธขอ สับ ขอแม่ธรณี จงเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลาน ได้ร่ำร่ำรวยๆกันสู่ผู้สู่คน
นะครับเด้อ
018
018ครับ
แล้วก็
กับ70ครับ FC ครับ
018
ให้ลูกให้หลาน ได้ร่ำร่ำรวยๆให้มีโชคมีลาภ ขอสะบุญสร้างกุศล นำเจ้าปู่อือลือพระนำเด้อ
018กับ70
มากุญแจรับได้เมืองบาดาลของปู่ศรีสุโธวิสุทธิเทวาปู่เจง ปืนนี้ลูกหลานจุดธูปสักการะบูชา ของปู่ศรีสุโธออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
8กับ70
ปู่ให้โชคลาภลูกหลาน ให้ลูกหลานลำ
ครับก็เป็นตัวเลขตัวเก่านะครับเนาะที่ปู่ศรีสุโธเพิ่นให้ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
สาธุเด้อพี่น้องเด้อมันนี้ปู่
018
018
ออกพรรษานะครับปู่มาแล้วนะครับ หลังจากจำศีล ดูหลวนนาน3 เดือนมาแล้วครับวันนี้ก็มา โชคนะครับ018นะครับ70
ปูไปแล้วค่ะ
เน้นเน้น 018 70
ใกล้กันครับ
ปู่หูจักพอลูกไส้กับเสียมชัยได้ไปไหว้ปู่ประจำนะครับ
ให้019
70
นะคะ ปูศรีสุทโธให้018นะคะ
0870นะพี่น้องเนาะ
70
เอาครับจับหน้าจอไว้
ปูไปแล้วค่ะ
อันนี้เนาะครับเนาะ วันที่1พฤศจิกายน2565ครับผมปู่ศรีสุโธออกจากจำพรรษาแล้วครับผม กช่วงในพรรษาปู่เพิ่นบ่มาจากเถื่อครับ
ปู่เลย
แต่ว่าพอหลังออกพรรษาครับเพิ่นก็มาครับผม นะครับกับแม่ไร่นะครับอัญเชิญปู่นะครับก็ทำพิธี นะครับ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้
จังไดกะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ตัวเลขกะ ใกล้ๆกันครับที่ปู่ลือเพิ่นให้มานะครับ ปู่ลือให้มา019ครับ แต่ว่าปู่ศรีสุโธให้มา018นะครับผมก็ใกล้ๆกัน ส่วนเลข2ตัวกับ70ครับผม
เดี๋ยวผมจะเอาพวก
จังไดแอดก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ เฮงๆได้รวยมันๆกันสุขสุขคนครับผม เนาะเดี๋ยวกะ ต่อไปก็ อาจจะเป็นปู่อินดำครับผม ปู่อินดำนะครับมันก็จะส่ง นะครับจังไรสิใดนะทางจังไรนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ